เคกลับมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือคลิปที่2เนาะ เมื่อกี้เนี้ยผมได้อัพไปแล้วอัพมาทำไปแล้วอีวิดีโอแรกเนาะ วิดีโอแรกก็คืออัปเกรดของอันนั้นนะ อันตอนเนี้ยผมก็จะอัปเกรดอันนี้นะที่ผมถอนได้ ก็คือตอนแรกๆนะครั้งแรกนะนี่ออกมา3เดือนแล้วนะครับ4เดือนแล้วตอนแรกนะผมไม่ได้ชวนใครเลยไม่ได้แนะนำใครเลยเพราะว่าผมไม่อยากให้คนอื่นโดนหลอกนะผมไม่อยากให้ใครเจอโดนหลอก ก็คือมันจะมีเพราะว่ามันมีเว็บแบบนี้เยอะมากเลยนะ แต่สุดท้ายมันถอนไม่ได้ ใกล้จะถอนได้แล้วเขาก็ปิดเว็บไปนะ แต่เนี้ยไม่ปิดนะครับ เพราะว่าผมถอนอันนี้ได้แล้วผมจะให้ดูด้วย ผมจะยืนยันให้ดูด้วยให้เพื่อนๆ ใครที่ติดตามที่นี่นะครับ ก่อนที่จะดูเนี่ยช่วยกดไลค์ด้วยเนาะ กด Subscribe ช่องผมช่องใหม่ผมนี้ด้วยผมก็ไม่ได้ลงวิดีโอนานมากแล้ววันนี้ผมจะมาอัปเกรดไลน์เว็บเลยนะเนี่ยมันจะมีอันนี้ด้วยนะ อันนี้ผมถอนมาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นรอบที่2แล้วใกล้จะถอนแล้ว แล้วก็อันนี้เนาะ อันนี้ก็รอบที่2ที่ผมจะถอนแล้วนะผมได้ถอนไปหลายรอบแล้วนะ เพราะว่ามันพอดีผมไม่มีเวลาจริงๆ โอ้ช่วงนี้ออเดอร์ผมเยอะมากเลยครับ ผมแพ็คของทั้งวันเลย แล้วอันนี้ด้วยนะ สุดท้ายก็คือจะคืออันนี้นะ อันนี้ก็เชื่อนกันนะ ถอนได้นะครับ คนที่ยังไม่เข้าสมัครเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะทุกคนเลยนะครับ โอเค เข้าไปในนะ เดี๋ยวผมจะปิดอันนี้ทั้งหมดเลยเนาะโอเค เข้าไปหน้านี้เลยนะครับวิธีการสมัครอันนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับผม วิธีการสมัครก็คือผมจะเริ่มแล้วเนาะ จะทำให้ดูเลย วิธีการสมัครเนาะ วิธีการสมัครนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ทิ้งไว้ในใต้คลิปวิดีโอเลยนะ อันนี้เนาะ ถอนได้จริงด้วย วิธีการสมัครก็คือ sign up เลยนะครับเนาะผม sign up นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ get a bonus and register นะครับ เพราะว่าผมพอดีผมคลิกไปแล้ว ผมเคยทำไปแล้ว แต่ว่าถ้าผมทำใหม่มันจะไม่ได้แล้วเนาะ ผมก็ปิดตรงนี้เลย แล้วก็เข้าไปล็อกอินเลยนะ มันวิธีการสมัครง่ายมากเลยนะครับ วิธีการสมัครนะเวลาที่เข้านี่เราก็ยืนยันอีเมลเราเนาะ ผมบอกที่นี่นะครับ เว็บเนี้ยในคอมพิวเตอร์อันเดียว ถ้าเพื่อนๆนะ ใครที่ดูวิดีโอนี้ถ้าเขามีอีเมลไลน์อีเมลเลยเนาะ สามารถสมัครใช้ไลน์อีเมลเลย สมัครไลน์สมาชิกเลยเนาะ5ถึง5เลย ผมมี 6 สมาชิกที่นี่เลย ผมเคยถอน 6 บัญชีที่นี่ด้วยเลยนะ ผมจะให้ดูเลย ผมถอนมาเยอะมากเลยที่นี่ ผมใช้ไลน์บัญชีเลย ผมใช้ไลน์ชื่อเลย เพราะว่ามันถอนได้จริง โอเคนะ ผมเข้าไปเลย โอเคเนี่ย เขาจะให้เราฟรีเลยนะเนี่ย100 กิกะเฮิรตซ์เนาะเขาจะให้เรา power อันนี้ก็คือฟรีเลยเนาะเขาให้เรา ไม่ต้องทำอะไร เราก็ ขยับลงมาข้างล่างเลยนะครับ อันนี้ก็คือเขาจะให้เราเลือกสกุลเงินที่เราชอบเนาะ ก็คือเนี่ยสมมุติว่าอันนี้เนาะอันนี้ตอนนี้ผมก็Dash Coin เนาะที่ผมเลือก เมื่อวานนี้ผมก็จะ ขุดอันนี้ไว้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติการถอนผมเนาะโอเค ส่วนถ้าเราจะเลือกนะ อันนี้เขาก็จะให้เราทำตลอดเลยโอเค ถ้าเราจะเลือกนะ เราก็ปิดอันนี้ สมมุติว่าเราจะเอาตัวไหน ถ้าเราอยากได้2เครื่อง2 Bitcoin Dogecoin เราก็เปิดคนละครึ่งแบบนี้ก็ได้นะเช่นกัน หรือว่า ไม่เอา Dogecoin ผมจะเอาเฉพาะ Bitcoin อย่างเดียวเต็มเลย เต็ม100 กิกะเฮิรตซ์เลย แบบนั้นก็ได้นะ เพราะว่า Bitcoin มันนานมากครับ ผมรอไม่ไหว ผมก็ปิดอันนี้ ผมก็ไปเข้าอันนี้ เพราะว่าเนี่ยราคามันดีนะคนดีตอนนี้ราคามันตกต่ำมากเลย เห็นไหมราคาตอนนี้มันอยู่ที่ 134 เหรียญ เพราะฉะนั้นมัน คงง่ายมากเลยเนาะ อันนี้ก็คือการถอนเนาะ มันก็ง่ายมาก โอเค สมมุติว่าเราถึงที่จะเขาจำกัดไว้เขาจะให้เราถอน ขั้นต่ำเนาะ 0.01 นะ เขาจะให้เราถอน 0.01 ถ้าเราถึง 0.01 แล้วเราก็กด withdraw ไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ตรงนี้น่าจะเข้าใจแล้วเนาะ ตรงนี้ง่ายๆมากเลยครับ วิธีการสมัครผมก็สอนไปแล้วนะ แล้วก็ ลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ วิธีการชวนเพื่อนนะ เราก็เข้าไปใน partner เลยนะครับ เข้าไป partner เนาะ partner ครับ เอาตัวแรกเลยนะครับ เอาตัวแรกนี่นะครับ บันทึกอันเนี้ย เพราะว่าตัวแรกนี่เราจะได้ 7% นะ ตัวที่2นะครับ เราได้แค่ 3% เพราะฉะนั้นเอาตัวแรกเลยนะครับ เอาตัวแรกแล้วก็ชวนเพื่อนไป ผมไม่ได้ชวนใคร เพราะว่า ผม คิดว่าจะถอนไม่ได้ตอนแรกนะ ผมไม่กล้าชวนใคร เพราะว่าผมไม่อยากด่า ไม่อยากให้คนอื่นด่าผมนะครับ ผมไม่ชอบ เพราะฉะนั้นนะผมแค่อยากจะแนะนำเว็บที่ถอนได้ เว็บที่ดีจริงๆ เว็บที่ดีนิดหน่อยผมก็ยังไม่ชวนเลยนะครับ เว็บที่ถอนได้นิดหน่อยครั้งเดียว2ครั้งเลยผมไม่เคยลงวิดีโอเลยนะ โอเค เข้าไปใน withdraw เลยนะ สมมุติว่าเราเป้าหมายเราถึงแล้ว เราได้ 0.01 แล้วที่เขาจำกัดนะ เราก็กด withdraw ไปเลยง่ายๆมากเลยนะ โอเค withdraw เขาจะบอกตรงนี้เลยนะ ถ้าเป็น Bitcoin เขาบอกว่าเขาจะให้เรา withdraw เนี่ย 0.001 ก็คือประมาณ 10,000 ซาโตชิเนาะ ขั้นต่ำ ของ Bitcoin เนาะ ก็คืออันนี้ Dogecoin Dogecoin ก็คือ 4 Dogecoin เราถอนได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ Live Coin ก็คือ 0.01 Live Coin เนาะเราก็ถอนอันไหนที่เราจะถอนส่วนผมก็คือเนี่ย ถ้าผมจะถอนDash Coin เนาะเนี่ย Dash Coin ตอนนี้เขาก็บอกว่า ในบัญชีผมตอนนี้มันยังไม่ถึงยังมีแค่ 0.0001 นะผมเพิ่งเมื่อวานนี้นะผมเพิ่งเริ่มเมื่อวานนี้เพิ่งถอนไปเมื่อวานนี้ โอเค อันนี้เสร็จแล้วก็ใครสมมุติว่าเราถึงมาแล้วนะ จำนวนที่เราจะถอนเราก็เขียนไปตรงนี้เลยนะแต่ว่า 0.001 นะ ขั้นต่ำเราก็เขียนประมาณนี้เสร็จปั๊บ เราก็ใส่กระเป๋าของเราที่นี่เลยนะ คนที่ใช้กระเป๋า สตางค์ปูเนาะเราก็ใส่สตางค์ปูที่นี่แหละอันนี้เราก็ใส่กระเป๋าที่เราจะถอนนะครับ ใครที่ถอน Dogecoin เขาก็ใช้ใส่กระเป๋า Dogecoin bitcoin เขาก็ใส่กระเป๋า bitcoin ที่เนี่ย ส่วนผมก็จะถอนไปที่ FaucetPay เนาะ ใครที่ถอนไปใน อะไรก็ได้ Bitkub ก็ได้เนาะ โอเค ก็กดตรงนี้เสร็จนะถ้าเราใส่กระเป๋าเสร็จปั๊บโอเคเราก็กด withdraw ไปเลยนะครับ ถ้ากด withdraw ไปแล้วเสร็จนะเขาบอกว่าจะเข้ามาถึงในกระเป๋าของเรา ในเวลา 48 ชั่วโมง จริงๆแล้วเมื่อวานนี้ผมใช้เวลาแค่ 2 ชั่วโมงเองนะ ไม่ถึง 2 ชั่วโมงเลยนะมาถึงเลยโอเคเข้าไปดูอันนี้ประวัติของผมนะ อันนี้วันที่ 5 เนาะ วันที่ 5 ผมถอนไปวันที่ 5 เนาะ วันที่ 5 ผมถอนไปวันที่ 5 ตอน 9 โมงเนาะ9 โมง ตอนน่าจะเป็นประมาณตอน4จริงๆเนี่ยผมถอนตอน4 ทุ่มเนาะ แล้วก็เนี่ยผมถอนไปตัวนี้เนาะDGB เนาะ เหรียญอันเนี้ยนะผมก็ถอนไปเนาะโอเคเดี๋ยวตอนเนี้ยเราเข้าไปในกระเป๋า FaucetPay ผมเนาะผมจะยืนยันให้ดูว่ามันถอนได้จริง นะผมถอนหลายอันด้วยผมสมัครรายบัญชีเลยของเฉพาะตัวนี้นะ ถ้าเป็นตัวอื่นนะเฉพาะรายบัญชีไม่ได้นะ เขาไม่อนุญาต โอเค อันนี้เสร็จนะ แล้วก็เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปใน FaucetPay อันนี้ Faucet กระเป๋า FaucetPay ผมเนาะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตรง Deposit ผมนี้นะ การฝาก ก็คือมันจะเข้ามาในนี้เลยเนาะ โอเคเราทอด เอาขยับลงไปข้างล่างเนี่ย อันนี้ก็คือเข้าไปในตรงนี้เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม ช่องแรกเลยนะครับ ช่องแรกเห็นไหมวันที่5 July เนาะ ผมลองลงทอนข้าวไปในกระเป๋า FaucetPay ผมไม่คิดว่ามันจะเข้าไงมันก็เข้ามา เห็นไหม มันก็เข้ามาเนี่ย14 เนี่ยก็คือค่าโอนของเขาเขาคิดเขาจะคิดเป็น1เขาจะเอาเป็น1เหรียญเนาะ1DGB เนาะ แล้วเขาก็ส่งมาให้ในกระเป๋าผม 14.32 เขาก็กินไปมันก็มีค่าโอนของเขาเนาะนิดหนึ่ง มันโคตรดีมากเลย ผมเนี่ยมันเข้ามาเลยนะ เพราะฉะนั้นอ่ะผมก็อยากจะแนะนำทุกคนนะ เนี่ยไปผมเลย เนาะ เข้ามาเลยครับ ดีมากเลยเนาะ อันนี้ก็คือ เว็บนั้นนะที่ผมอัปเกรดไปวิดีโอแรกนะ ดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะใครที่ยังไม่ได้สมัครอันเนี้ย รีบเลยนะครับตอนนี้เขายังจ่ายดีมาก แล้ววิธีการถอนง่ายมากด้วยนะครับ โอเคเนาะ คลิป นี้ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ คนที่ชอบเนาะผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเนาะ เพราะว่าผมเป็น โอเคเนาะแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้นิดหน่อยด้วยเนาะ แล้วก็จะ ทำวิดีโอใหม่ คลิปต่อไปเนาะ ของเว็บอื่นเนาะเว็บที่ถอนได้นะ ติดตามไว้ด้วยครับ โอเค แล้วก็ ตัวนี้ก็ปิดเลย โอเค ก็เซฟเลย